น้องน้องมีข้าวขายไหมน้อง
สิบห้าชุดพี่เอากี่ชุดคะ
เอาเอาจานเดียว
แกงชื่ออะไรนะซ้ายดา
จานเดียวหกพันห้าค่ะ
ทำไมข้าวแพงจัง
พี่ลองถามพี่เขาดูว่าข้าวราคาเท่าไหร่
ราคาชุดละสองพันครับ
โอ๊ยไม่ขายแล้วพี่ไปหากินตามทางเลยมีแต่คนกดราคาหนูหนูไม่อยากขายเลยจะเก็บไว้กินเองให้หมดเลย
แล้วเราขายเท่าไหร่นะ
หนูจะขายหกพันห้า
แล้วเขาขายกันเท่าไหร่คนอื่น
หกพัน
เอาเอาหนึ่งชุดครับเอาหนึ่งชุดครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการแล้วเจอกัน
ไอ้ฮะ ยังไม่ได้เข้าเลย
อาเดี๋ยวคุณตาช่วยหนูด้วยเขาจะตีหนูแล้ว
นาเนล
ข้าวมาก่อน
คุณตาพี่เขาได้
เอาข้าวมา
อย่าตีวันเนลอย่าตีเนล
ไม่ได้ทำอะไรเขาเลย
โดนโดนโดนบิด โดนโดนบิดข้าวพี่โดนบิดข้าว
เนลอย่าไปแกล้งพี่เขาเอาข้าวพี่เขาเร็วกูตาคุยธุระแป๊บนึงเนล
เอามาเลย
ไอเดียคะ
สี่ห้าสองครับสี่ห้าสอง
หนูใจดีให้สองจานเลยเอาไปค่ะ
รอครับขายตุ๊กตา
ตอนนี้คือเวลาหายใจ
ซื้อตุ๊กตาป่าขาย
มันหู
ซื้อตุ๊กตาป่าขาย
เอาหูไม่อยากโดนขาย
แป๊บนึงฮัลโหลครับเอาตุ๊กตาแม่ผมขายให้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ขายหนูให้ฟรีเลยเพราะว่าไม่มีใครอยากเลี้ยงหนูแล้วพ่อหนูก็ทิ้งตาหนูก็ไม่อยากเลี้ยงหนูแล้วจ้าหนูก็เลยมาขายหนูแบบนี้ไง
อะไรเขาเรียกว่าเรากินกำไรไง เรากำไรเพื่อที่จะไปหาเงินต่อไงเนวถูกไหมล่ะ
ก็ลองขายดูสิคะ
<laughs>